สวัสดีครับมาพบกับหรั่งพระนคร Official นะฮะวันนี้เนี่ยผมนั่งอยู่กับน้องบอม
ครับ
น้องบอมนี่มีฉายาว่าขี้คุกเขียนรูป
ใช่ครับพี่
แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันนะสวัสดีเป็นทางการก่อนสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมดูนี่ฮะ นี่คือโล่รางวัลนะครับขอมอบโล่รางวัลเกียรติคุณในฐานะผู้ทำความดีแก่สังคม โดยคณะกรรมาธิการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสวุฒิสภา
ครับวุฒิสภา
นี่คือโล่แรกนะ
ครับเรื่องแรกครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมโล่ที่สอง กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขอมอบโล่รางวัลประชาบดีประเภทเป็นบุคคลต้นแบบคนสู้ชีวิต 2566 โอ้โหจากรัฐมนตรีนะฮะ
ครับ
โอ้โห เดี๋ยวผมเกริ่นก่อน น้องบอมเนี่ยเป็นอดีตนักโทษที่พ้นโทษออกมามีอาชีพประกอบอาชีพคือการวาดรูปแล้วก็กลับเข้าไปเหมือนกับเป็นวิทยากรตามโรงเรียนตามเรือนจำมากมาย
ครับ
จนเขาเรียกว่าทำคุณความดีคืนสู่สังคม
ใช่ครับ
รับมา2โล่นะฮะ
ครับ
แล้วยังมีประกาศนียบัตรอยู่อีกหลายอาใบ
ครับ3ใบครับ
โอ้โหก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
โอ้ยเอ้าชื่อจริงชื่ออะไรฮะ
แนะนำตัวก่อนนะพี่นะวรรณวัฒน์หารุ่งเรืองกิจครับหรือบอมขี้คุกเขียนรูปครับพี่
อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปถามเรื่องฉายา
ได้ครับ
ขอนิดนึง
ได้ครับ
ที่สักอย่างท่านผู้ชมดูสักแก้มเนี่ยสักแก้มสักหน้าผากสักตรงเนี้ยสักมาจากข้างในไหม
ครับ ครับ ข้างในด้วยครับพี่แล้วก็ข้างนอกด้วยครับ
และมีผลต่อการใช้ชีวิตไหม
ถามว่ามีไหมเอาตรงๆนะพี่นะ ทุกวันนี้เดินเข้าห้างรปภเนี่ยยังต้องเดินตามเราเลยนะพี่ เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้รู้จักเรานะพี่เขาก็มองว่าเราจะไปขโมยของหรือเปล่าอะไรพี่มันมีครับมีเยอะ
เออ เออ เออเออ อ่า
เราถือเงินเข้าธนาคารเนี่ยนะเราจะไปฝากเงินนะพี่นะ รปภของธนาคารนี่เดินตามเราเลยนะพี่ใช่ครับมันมีผลมันมีผลครับ
เออเออ มันมีผลนะแต่ว่าเราทำมาแล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้
มันมีผลครับ ใช่ครับ
นะถ้าคนรู้จักบอมมันจะรู้ว่าโอเคบอมมีชื่อเสียงอยู่ในสังคมแต่มันก็มีคนที่ไม่รู้จักเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ ไม่รู้จักเหมือนกันใช่ครับพี่
อ่ะผมขอย้อนทั้งหมดติดคุกทั้งหมดกี่ครั้งอ่ะ
ผมติดคุก2 ครั้งครับพี่หลัง
2 ครั้งอ่ะเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องคุกผมขอย้อนไปนิดนึง
2 ครั้งครับ ครับ
ชีวิตของบอมเนี่ยเริ่มต้นแต่วัยเด็กเกเรมาได้ยังไงบ้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
ได้ครับคือจริงๆแล้วผมเป็นคนฝั่งธนพี่หลัง
อืม
ฝั่งธนนะพี่นะ
ครับ
แล้วก็ เราไม่ได้เกเรในเชิงที่ว่า ตีรันฟันแทงมันมีทุกคนนะพี่นะแต่ผมจะไปเกเรเรื่องการค้ายามากกว่า
อ่า อ๋อ
ใช่ครับผมค้ายาเสพติดมาตั้งแต่อายุ17
17
17 17ก็เริ่มขายยาเสพติดเริ่ม มีชื่อในวงการยาแล้วใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอนิดนึง
ได้ครับพี่
ย้อนกลับไปก่อน17ถ้า17เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักม.5 ม.6 ได้ไหมประมาณนี้
ใช่ครับใช่ครับ
และในวัยแบบมัธยมล่ะ
มัธยมคือเราเรียนไม่จบ พี่ผมเรียนไม่เก่ง
อ่า
ใช่ครับผมเรียนหนังสือไม่เก่งแล้วก็ ไปอยู่ในสังคมที่ ชุมชนนะพี่นะเรา
อ่า
ต้องยอมรับว่า สภาวะแวดล้อมบ้านเราอ่ะมันไม่ได้เหมือน คนในกรุงแบบ
อืมอืม
ส่วนมากนะพี่นะคนที่มีตังค์หรืออะไรอย่างนี้ก็จะมีเพื่อนทั้งเพื่อนที่ติดยาด้วยเพื่อนที่ค้ายาด้วยใช่ไหมพี่
อืม อืม
เราเป็นคนรักเพื่อนนะเราก็ไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ ใช้ยาเสพติดพูดอย่างนี้ดีกว่านะพี่นะครับ
อืม อ่า
พอวันหนึ่งเราเริ่มรู้จักยาเสพติดเราก็เริ่มใช้ยาเสพติดชนิดแรก
อ่าเล่นอะไรตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นเล่นอย่างแรกเลยคือยาบ้า
อ่ายาบ้าอ่าเหมือนกันเหมือนกันผมก็ยาบ้า
ใช่ครับยาบ้า ใช่ครับยาบ้าแล้วก็พอเราเริ่มเสพไปมากๆอ่ะพี่หลัง
อืม
ทีนี้ เราเป็นเด็กอ่ะพี่นะ เราจะหาเงินจากไหนมาเสพได้ทุกวันพี่ถูกไหม
เออ
ใช่ครับเราก็เริ่ม ไปหาเพื่อนเราที่มันเอายามาขายก็ขอรับยามาต่อมาอีกทีหนึ่ง
อืม
ในการที่จะเอายามาขายนะพี่นะ
อ่า
ใช่พอเราเริ่มขายเยอะเข้าเยอะเข้าทีนี้เราก็มีจากที่เรามียอดเสพพี่
อืม
ทีนี้เราก็จะมีเงินด้วย
อ่ามันก็เติบโตขึ้น
มันเติบโตขึ้นใช่ครับ
จากมียอดเสพก็เริ่มมีรายได้เข้ามา
ใช่ครับมันก็เริ่มมีรายได้
อ่า
ทีนี้พอเรามีรายได้นะพี่ เราก็จะใช้เงินที่แบบว่า ไม่คิด พี่เราอยากได้อะไรเราซื้อ
อ่า อืม
เพื่อเรามีเรามีถูกไหมพี่เพื่อเรามีรถเราก็ต้องมีรถเพื่อเรามีบ้านเราก็ต้องมีบ้านคือเราต้องมีทุกอย่างเหมือนที่เขามีนะพี่นะ
อ่าอ่า อืม เออ เออ
สังคมยาเสพติดมันเป็นแบบนี้จริงๆพี่มันจะแข่งกันมี
อ๋อ
ถูกไหมพี่ คือมึงมีกูมี
อืม
ประมาณนี้แล้วเวลาเราไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะพี่มันก็จะแยกกันออก
อืม
นะถูกไหมพี่ทุกวันนี้นะใครแยกกันออกแย่งเลยเพราะกูไม่มี <laughs> ใช่
คือหมายถึงว่าบอลบอกว่าในสังคมของคนที่ค้ายาด้วยกันเนี่ยก็จะอวดกันมั่งอวดกันมี
ผมไม่มี ใช่ใช่ครับ
เองมีรถฉันต้องมีหรือเขามีมอเตอร์ไซค์ฉันไม่มีฉันต้องทำให้มีเหมือนเขา
ใช่ ใช่ครับพี่ใช่ครับ
นั่นคือวิธีการเดียวคือการขายยา
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วมันก็เหมือนกับตอนนี้ที่ iPhone ออกตัวมาใหม่นะพี่นะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมซื้อแล้ว
อ่า
iPhone ซื้อใช่
ต้องซื้อ ต้องพกโชว์
ทุกวันนี้หน้าจอพังยังไม่ได้เปลี่ยน
เออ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 ความวิถีมันเปลี่ยน
ใช่มัน ใช่มันเปลี่ยนครับมันพอเราเริ่มคิดว่าเราไม่ต้องวิ่งตามวัตถุนิยมแล้วพี่เราก็สามารถอยู่กับมันได้โดยที่เราไม่ต้องเดือดร้อนอะไรมากมาย
เออ อ่า อ่า อ่า
ครับพี่
พอยุคนั้นพอเริ่มขายยาเนี่ยเสร็จแล้วก็
ครับ
ขายเยอะแค่ไหนอ่ะ
ขายเยอะแค่ไหนเหรอพี่ ผมเคยมีทุกอย่าง สำหรับการขายยา
โอ้
แบบที่นักขายยามีเอาอย่างนี้ดีกว่านะพี่ใช่ครับผมมีทุกอย่างผมสามารถ
ขนาดนั้นเลย
ใช้เงินวันละ20,000ได้
โอ้ยใช้วันละ 20,000 เลย
สบายๆ ชิวๆใช่ครับใครที่รู้จักผม
แล้วผมมันไปเออ
ในวงการยาเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าผม
เดี๋ยวท่านผู้ชมวันละ20,000เดี๋ยวย้อนกลับไปนั้นกี่สิบปี
ครับ ปี2000ประมาณ2547 48
2547นี่เงิน20,000ต่อวันที่ใช้เนี่ยไม่ธรรมดานะไม่ใช่แบบวันนี้นะเออ
ใช่ครับมันเยอะมากนะใช่ครับแต่ตอนนั้นเราต้องยอมรับว่ายาเสพติดอ่ะมันแพงที่หลังใช่ไหมมันไม่เหมือนสมัยนี้นะ
เออ อ่าอ่า
เมื่อก่อนยาเสพติดอ่ะมันแพงแต่ผมเนี่ยเข้าไปเจอแหล่งที่มันถูก
อืม
แหล่งที่มันถูกไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจะพูดได้ไหมนะพี่นะ
อืม
มันก็จะเป็นคน ของข้าราชการเหมือนกัน
อืม ในอดีต
ใช่ใช่ครับในอดีต
คือเขารู้อยู่แล้วข้าราชการโกงกินมันก็มีข้าราชการค้ายามันก็มีในอดีตมีทุกพื้นที่
ใช่ครับมันมีทุกพื้นที่ใช่ครับพี่ใช่ครับ
อืม
ทีนี้พอเราเริ่มเติบโตในธุรกิจค้ายาของเรานะพี่นะอาทิตย์หนึ่งผมต้องมีกำไรจากการค้ายา300,000พี่หลัง
โอ้ยอาทิตย์ละ 300,000เดือนหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ครับ เดือนหนึ่งก็ล้านกว่า
1.2 ล้านนะ
ล้านกว่าล้านกว่าครับแล้วก็ ไม่รวมปลีกย่อยไอ้ที่เราเอา
เออ
ยาชนิดอื่นมาขายด้วยนะพี่นะ
เออ
มันจะเป็นเมื่อก่อนมันก็จะเป็นพวกยาเคอะไรอาจจะยังไม่ดังจะเป็นยาไอซ์จะเป็นอะไรพวกนี้ใช่ครับ
นู่นนี่นั่น เออก็เก็บหมดละกัญชงกัญชาก็เก็บหมดที่มันเป็นเงิน
ใช่ใช่อะไรหมดใช่ครับ
ผมขอนอกเรื่องนิดนึง
ได้ครับพี่
ไอ้เงินพวกเนี้ยในอดีตบอมย้อนกลับไปมองไอ้1.2 ล้านต่อเดือนที่ได้มา
ครับ
ผมว่ามันเป็นเงินต้องคำสาป
ใช่พี่ ทุกครั้ง ที่เราได้เงินมานะพี่นะ ผมจะไม่สามารถไปงานวันเกิดคนในครอบครัวได้เกิน5 นาที
เออ
พี่เพราะว่าเราระแวงเราระแวงกับตำรวจนะพี่นะแล้วบ้านผมเนี่ยจะไม่เคย
อืม อืม
เปิดรับแสงเลยพี่จะไม่มีแสงสาดเข้ามาในบ้านผมเลย
อืม อืม
เพราะว่าเราจะต้องปิดบ้านเงียบแล้วเราก็อยู่ในโลกของเราอะมุมของเราที่มันไม่ใช่เหมือนทุกวันนี้นะพี่นะมุมของเราตอนนี้คือมีคนรู้จักเรามากขึ้นนะพี่นะแต่มุมของผมตอนนั้นน่ะไม่มีใครรู้จักผม
อ่า อืม
จะรู้จักแค่ว่าผมเป็นคนค้ายา
ในวงการเท่านั้น
ใช่แค่นั้นครับ
มีเงินแต่ไม่มีความสุข
ใช่ครับพี่มีเงินแต่ไม่มีความสุข
มีเงินแต่ไปไหนไม่ได้
ใช่ครับ
จะไปไหนก็ลองรับล่อๆต้องคิดต้องหน้า
ใช่พี่ มันเกิดความระแวงในครอบครัวด้วยใช่ครับผมระแวงในครอบครัวเลยยิ่งเราใช้ยาเสพติดนะพี่นะ
อืม
เราระแวงว่าคนในครอบครัวเนี่ย จะแจ้งตำรวจมาจับเราหรือเปล่าผมเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะคือ
เออคือเล่นหนัก
หลอนเล่นหนักครับหลุดใครถ้าเจอผมที่เรือนจำกลางของเปรมเนี่ยผมจะรู้เลยว่าผมเสพยาหนักมาก
อืม ใช่ไหมฮะเพราะขายด้วยเสพด้วยฉีดด้วย
ใช่ครับผม ใช่ฉีดด้วยครับ
ครบเครื่อง
ครบ
นี่ฮะเด็กวัยรุ่นดูนะ
ครับ
ไปค้ายามามีเงินก็เยอะนะแต่ทำอะไรไม่ได้
ครับ ใช่ครับพี่
นี่คือประสบการณ์เป็นวิทยาทานเลยนะ
ครับพี่
มีเงินมากแต่อยู่ในรูอยู่ในที่มืดหวาดระแวง
ไม่ ใช่ครับ เก่งในโลกเสมือนจริงครับพี่
เออ
เก่งแต่ในชีวิตจริงกาก
เออเออ
ผมคิดแบบนี้นะพี่
เออ
ผมเมื่อก่อนผมเล่นเกมอยู่เกมหนึ่งนะพี่นะคือเป็นเกม
อืม
Ragnarok ในเกมผมเนี่ย เขาจะเรียกผมราชาเลยนะ
อืม
เพราะว่าผมใช้เงินเติมเกม ผมไปซื้อการ์ดใบหนึ่ง60,000
เออ
กว่าใช้เงินจริง
เออ
ใช่ครับผมหมดกับเกมโอ้ยเยอะหลายแสน
อืม
ในชีวิต เกม ถูกไหมพี่
อ่า
ผมเก่ง
เก่งก็คือเป็นราชาในโลกเกม
ราชาในเกมเลยในโลกออนไลน์เลยในเกมเลย
และโลกข้างนอก
ผมกากผมไม่กล้าแม้แต่จะเดินออกจากบ้านไปซื้อของหน้าซอยผมยังไม่กล้าออกไปไหนเลย
เออ เออ
พี่ผมเก่งในเกมอะ
เออเขาเรียกว่า
แต่ชีวิตจริงผมแม่งโคตรกากเลย
ถ้าเดินในเส้นทางแบบนี้ก็คือชีวิตเสมือนจริง
ใช่ครับ
ไม่เหมือนปัจจุบันที่บอลแบบโอ้โหเดินเมื่อกี้เดินไปไหนมาได้หมดฉันสะอาดฉันสีขาวเว้ย
ไม่เหมือนปัจจุบันครับพี่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่พี่
เออฉันมีความสุขกับเงินเท่านี้แหละแต่ฉันอยู่ได้
ใช่ครับ ใช่พี่
เอาล่ะแล้วถูกจับได้ยังไงล่ะตอนนี้
คือถูกจับได้ยังไงนะพี่นะครั้งแรกเนี่ย ผมต้องบอกพี่หลังก่อนนะว่า
อืม
ผมขัดผลประโยชน์กับเจ้าหน้าที่บางคน
ในอดีต
ครับในอดีต แล้วเขาก็เอาคดีชิงทรัพย์มาให้ผมซึ่ง
อ๋อค้ายา
แต่เอาคดีชิงทรัพย์มาให้ผม
แต่เขาจัดคดีชิงทรัพย์ให้
ใช่ครับใช่พี่แล้ววันที่ผมไปมอบตัวนะคือผู้เสียหายเนี่ยแจ้งว่าทอง2 บาทใช่ไหมพี่แต่ทองในตัวผมเนี่ย14
ครับ
บาท ผมไปมอบตัวนะ
อืม อืม
ว่าผมทำอะไร คือเจ้าหน้าที่ก็รู้แหละว่าผมทำอะไรแต่คือก็เอาคดีชิงทรัพย์มาให้ผมใช่ครับตอนที่ผมอายุ24พอดีครับ
อืม อ๋อ
ปีนั้นเป็นปีที่ผมมีทุกอย่างเลย
ครบ
ครบหมดแล้ว
อืม
มีรถ
มีบ้านมีแฟนมี
มีบ้านมีครบหมดมีครอบครัวใช่ครับครอบครัวมีความสุขดีผมสามารถซื้ออะไรก็ได้นะพี่นะ
ที่ทุกคนเขาอยากจะมีเรามีหมดอืม อืม
ครับ
แล้วก็โดนชิงทรัพย์เลย
พอ ตำรวจแจ้งคดีชิงทรัพย์มา เราก็จ้างทนายนะพี่
อืม
ชั้นต้นนะผมจ้างทนายไป150,000เขาบอกว่าคดีบอมมึงยกแน่นอน
คือหมายความว่าอันนี้ประกันออกมา
ไม่ได้ประกัน
อ่ะเขาไม่ให้ประกัน
ไม่ผมจ้างทนาย
อ๋อ
ใช่ครับผมซ้อนสองคดี ผมมาโดนจับคดียาอีกทีหนึ่งคือซ้อนสองคดีครับในระยะเวลาไล่เลี่ยกันแล้วก็คือไม่ให้ประกันแหละ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเค อืม อ่า อ่าเขางดประกันปึ้งกันหนี
ใช่ครับ ก็จ้างทนายสู้150,000 150,000วันที่ตัดสินพี่ ตัดสินผม
เดี๋ยวแป๊บนึงทนายบอกว่าอะไรนะ
18ครับ หลุดแน่นอน คือบอมไปเลยบอมออกศาลครั้งนี้ยกแน่นอนจบแน่นอนพี่
เออ เออ อ่า
ชั้นต้นตัดผมมา18 ปี 3 เดือน
18 ปี 3 เดือน
ใช่ครับคดีชิงทรัพย์ทำร้ายมียานพาหนะ
โอ้โห
ใช่ครับเต็มข้อ
เต็มเครื่อง
เต็มข้อพี่ ติดคุกครั้งแรกผม ไปอยู่เรือนจำ คลองเปรมเลย
ไม่18 ปีเนี่ยลดไหมหรือลดมาแล้วเหลือ18
ใช่ครับ
ลดนู่นลดนี่มาแล้วเบ็ดเสร็จเลยมีในกระเป๋าเนี่ย
18 ปี 3 เดือนใช่ครับพี่
18 ปี 3 เดือน ไปซะเลยคลองเปรมโอ้โห
ไปเลย ย้ายไปคลองเปรมครับแล้วใส่ตัวด้วยนะ
อืม
แต่ที่มันน่าเจ็บใจนะพี่ ผมไปเจอคนที่แม่งทำคดีเนี้ย
เออ
ในเรือนจำ
เอาตัว
แล้ว
หมายความว่าโดนยัดคดี
ใช่ครับผมโดนคดี
แล้วไปเจอเจ้าตัวที่ชิงจริงๆอยู่ข้างใน
ที่จริงๆอยู่ข้างในแล้วก็โดนคดีชิงทรัพย์เยอะด้วยนะพี่แล้วก็เราก็ขอร้องมันนะบอกว่าไปรับคดีให้ผมหน่อยได้ไหมเพราะว่าผมไม่ได้ทำเขาก็รู้มันก็รู้ว่าเพราะว่ามันเป็นคนทำนะพี่นะเขาบอกว่าบอมผมขอร้องได้ไหมว่าตอนนี้ผมเยอะแล้วเอ้าพี่หลังและอันนี้มันไม่ใช่ของกูถูกไหมพี่
เออ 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 เออ
คดีนี้มันไม่ใช่ของกูนะ
เฮ้ยมึงทำอ่ะมึง
มันของมึง
มาแบ่งให้กู18 ปีได้ยังไงอ่ะเออ
ใช่ 18 ปี แล้วผมก็ย้าย
เฮ้ยปันนะไอ้นี่คือครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่ผมเคยเจอนะคือแบบคือส่วนใหญ่เวลาตำรวจยัดคดีชิงทรัพย์เพื่อนผมก็โดนคือเขาไปเอามาเลยใส่แล้วจับคือจับตัวผู้ร้ายไม่ได้
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับพี่
แต่นี่เราเข้าไปปุ๊บดันไปเจอไอ้คนที่มันทำคดีนี้
ครับ ที่มันทำใช่พี่
แล้วมันก็มีอยู่แล้ว
แล้วใช่ครับมันก็มีแล้วก็มีคู่คดีเขาด้วยนะหลายคนใช่ครับที่ทำ
เออ
คือครบเลยวันนั้นที่เขาไปคดีผมอะพี่ก็คือครบทุกคนเลย
เจอมันครบหมดเลย
ครบหมดเลยแต่คือเขาก็ไม่ได้รับไม่เป็นไรผมก็คิดว่า ความยุติธรรมในประเทศไทยอะ
มันต้องมี
พี่มันต้องมีครับ แล้วผมก็ติดปี 2549
อ่า
ครับติดมา สู้อุทธรณ์
สู้ต่อ
สู้ต่อครับ
ไม่ยอมอ่ะมันไม่ผิดอ่ะ
อุทธรณ์โดนไปอีก50,000นะพี่
ไอ้ทนายคนเดิมไหม
คนใหม่ครับเปลี่ยน
อ๋อคน นึกว่าคนเดิมอีก
อันนี้เขาบอกว่ามือหนึ่งฝั่งธนเลยนะ
อ่าทนายคนนี้มือเขียนมือเขียนอ่ะจัดเข้าไปอีก50,000
มือเขียน ครับมือเขียน 50,000ตัดสิน ตามศาลชั้นต้นคง
อือหือยืนเข้าไปอีก 18 ปี50,000 หายไปแล้ว
ยืนเข้าไปอีก แต่ระหว่างนี้นะพี่ผมติดอยู่ในเรือนจำอ่ะ
เออ
3-4 ปีแล้วนะ
เออ
ครับ
โอ้โห
ผ่านอภัยมากี่ลูกพี่หลัง 49นะ
หลายลูกเลยถ้าอย่างนั้นน่ะเออ
49 50 51 52อะไรเนี่ยเยอะ
ไม่ได้เลย
คือถ้ารับเราจบไปแล้วเราปล่อยไปแล้วพี่หลังแต่
เออ
ผมจะกลาย
เป็นคนผิด
เป็นคนผิดและมีชนะติดหลังทันทีถ้ามีการชิงทรัพย์ในพื้นที่
อืม อ่า
แม่งก็จะต้องเอาผมมาอีกพี่ถูกไหม
ใช่
ทีเนี้ย
คือบอมกำลังพูดว่าบอมรู้ว่ามันได้อภัยแล้วมันถ้าเรารับเนี่ยเราได้กลับบ้านไวแต่ฉันน่ะต้องการยืนยันความบริสุทธิ์ว่ากูไม่ได้ทำ
กลับบ้านแล้ว เราไม่ได้ทำใช่ครับพี่เราไม่ได้ทำ
อือหือ
พอ วันนั้นที่ออกไปตัด ศาลอุทธรณ์ใช่ไหมพี่
ครับ
ผมก็ถอดใจแล้ว แล้วก็มีนักโทษในเรือนจำเนี่ยพี่ เขาบอกว่าน้องบอม พี่ว่าทนายคนนี้นะ
อืม
มันเกาไม่ถูกที่
อ๋อ
ครับ คือคนในเรือนจำนะพี่หลังนะ ผมเสียชั้นต้น150,000ผมเสียอุทธรณ์50,000นะ เขาบอกว่าน้องบอมลองสู้ไหมคือตอนนั้นเราถอดแล้วเราก็ไม่อยากจะสู้แล้วนะพี่นะ
อืมอืม
เขาบอกลองดู ถ้าบอมยกนะ พี่ขอเงิน 2,000
หมายถึงว่าคนที่พูดนี่คือทนาย คือทนายหมายความเป็นนักโทษอยู่ข้างในอ่ะที่เคยผ่านเห็นคดีความมาเยอะแยะแล้วออกตัวเป็นทนายให้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ไม่ใช่ทนายของจริง
ไม่ใช่ทนายของจริงคือคนในเรือนจำอ่ะพี่นักโทษเหมือนกันใช่ครับ
อ่า อ่านั่นแหละ อ่า อ๋อ
ทีนี้เขาก็บอกว่าถ้าบอมยกเนี่ย พี่ขอ 2,000 นะบอมออกไปเอา 2,000 นะไปทำบุญให้พี่หน่อยเพราะโทษตลอด
โอ
เขาโทษตลอด้ใช่ครับ
เขาโทษตลอดคนนั้นทนาย
ติดมา20 ปีแล้วใช่ครับ ก็โอเคลองดูพี่
เออ สู้อีกสักตั้ง
ครับ
เออ
อยู่มาอีก2 ปีนะพี่นะ ศาลเรียกออกไปตัดสิน แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเราไปตัดคดีอะไรเพราะเรา เกมในเรือนจำอะเยอะมากใช่ไหมพี่ทั้งทำร้ายด้วย
อ่า อ่าเดี๋ยวค่อยไปตรงเรื่องเลยคือเรามีความผิดในเรือนจำ
ได้ครับ ได้ครับมีความผิดในเรือนจำเราก็ไม่รู้ออกไปตัดคดีอะไร
อืม
ก็เรียกไปพอเรียกไปศาลเชื่อว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิดจริงยกฟ้องใช่แล้วตอนนั้นใส่ตวนประจำอยู่นะพี่นะ
โอ้โห
หล่นเลย
ทิ้งเลย
กิ้งเลยผมติดมา6 ปีพี่หลังแม่งหล่นเลยแล้วคนที่ไปขึ้นศาลกับผมเนี่ยเขาหันมองผมเลยนะ ศาลเชื่อว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิดจริง
อือหือ
กลับบ้านยกฟ้องกลับบ้าน
ยกฟ้องเลย
ยกฟ้องกลับก็ทิ้งตัวเลย
แต่ว่าเรามีคดีเก่ามีคดีอื่นอยู่
เรามีคดีอื่นอยู่
คือคดีนี้หลุดละอืม
หลุดแล้วครับ
เนี่ย2,000 บาทครับทันนี้ในเรือนจำช่วยเราพ้นโทษเลย
2,000 บาทใช่ครับ โหพี่ผมพูดเรื่องนี้แล้วผมขนลุกเลย
เออสุดยอดเลยอ่ะ
มันคนในเรือนจำเขียนให้เรายกแต่ทนายที่เรียนมานะพี่นะกลับติดใช่มันก็เลย
อืม เออ
ใช่ครับ
นี่เป็นบทเรียนนะครับเป็นบทเรียนนะครับคุณไปอยู่ในเส้นทางของคนเกเรบางทีอาจจะถูกยัดแบบนี้ก็ได้นะจะถูกไปอยู่กับคนกลุ่มพวกนี้นะที่เขามีชีวิตที่ไม่ดีเนี่ยซวย
ใช่ครับใช่ครับ ครับเราต้องยอมรับว่าสังคมเรามันมีนะพี่นะ
นะครับอืมอืม อืม
มันไม่โลกมันไม่ได้สวยเสมอไปพี่
อย่างนี้เรียกว่าแพะได้ไหมแพะในคดีชิงเรียกได้ไหม
ใช่ครับ
อ่ะใช่เพราะว่าจับเราไม่ตรงจุดเอาเราค้ายาก็จับเราค้ายาดิ
แพ้ได้เลย ใช่ครับ พี่แล้วมันเจ็บใจนะ
อืม
มันเจ็บใจวันที่ว่าผมปล่อยจากเรือนจำมา ทนายคนแรกทักมาหาผม ให้เราไปเรียกเอาเงินกับศาล
อือหือ
ทั้งที่ มึงว่ากูติดคุกพี่ถูกไหมคือ ติดต่อผมมาเพื่อที่จะไปเรียกรับเงิน
เออ
ชดเชยที่เราติดคุก
แล้ว เออ
เนี่ยดูเดี๋ยวพี่
เออดูในคนนะสังคม
แต่ ใช่ครับมันก็เลยแบบว่า
บางทีคนข้างนอกจะน่ากลัวคนในคุกได้มั้งเนี่ยเออ
ใช่ครับน่ากลัว
ถ้าพูดอย่างเงี้ยนะ
น่ากลัวคนตัวลายนะพี่นะ
เออ
ใช่ครับ
นี่นะฮะ คือเหมือนกับผมถือว่าเป็นแพะได้เพราะว่าอะไรไหมฮะ
ครับ
ถ้าตำรวจจับน่าจะจับคดียา
ใช่ครับ
ไม่ใช่มายัดคดีชิงทรัพย์
ใช่ครับพี่
เนี่ยเรื่องในอดีตสุดท้ายก็ต้องมาติดคุกฟรี6 ปี
ใช่ครับแล้ววันที่ติดนะพี่นะ
โอ้โห
ผมไม่เคยติดคุกนะ
เออ
ผมอยู่ในห้องขังนะพี่
อืม
แล้วตำรวจเนี่ยเรียกผู้เสียหายมาหลายๆคน
ครับ
ผมไม่รู้ว่าคืออะไร
เออเรียกมาชี้ตัวอย่างนี้เหรอ
พี่หลังเพราะผม ชี้ตัวใหม่เอาคดีให้ผมเอาคดีให้ผมคือทุก
เออ
4-5 คดีเอามารวมให้ผมหมดเลย
เออ
พี่
เออ
ดูดิแล้วทั้งที่ผมไม่เคยชิงทรัพย์เลยนะแล้วก็เรียกผู้เสียหายมาเราก็ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่เขาก็
คือให้มายืนชี้เราอย่างเงี้ยนะเออ
ใช่เหมือนคนมันดูอะไรในกรงอะพี่แล้วก็
เออเออเข้าใจ
ตำรวจถามผู้เสียหายใช่ไหม เราก็ไม่เข้าใจคำว่าใช่ไม่ใช่คืออะไรวะ
เออเราไม่รู้เลยเลยอ่ะเราเด็กอ่ะ
แม่งบอกใช่พี่ ไม่ใช่คืออะไรวะ
<laughs>
พอ จะประกันออกไม่ได้แล้วติดอีกคดีนี้อีก
เออ
พอจะประกันออกติดไอ้คดีใหม่อีกพี่ 3-4 คดีซ้อนให้ผม
เออ เบ็ดเสร็จนี่โดนชิงไปกี่คดีเนี่ย
3 คดีแต่ผมสู้ทั้ง
ก็คือมันไม่ได้ทำทั้งสามคดี
ไม่ได้ทำเลยพี่อยู่ดีๆก็เอา
ก็พี่ท่านมาบอกคุณ
ใช่คุณอย่างเดียวเลย
โอ้โห
ใช่ครับแล้วก็ผมก็สู้เคลียร์ไปทีละคดีทีละคดีจน
แล้ว หลุดหมดสามคดี
หลุดหมดครับ
นี่ฮะพิสูจน์ความบริสุทธิ์นะเป็นแพะนะเนี่ยถือว่าเป็นแพะแต่ว่าก็
ใช่ครับพี่เป็นแพ้ครับ
มันชนะก็จริงแต่ชีวิตบอมต้องไปสูญเสียจิตวิญญาณในคุกไปหมดแล้ว
ครับ โอ้ยใช่ครับใช่ครับพี่คำนี้แหละมันที่มันทำร้ายเราอยู่เสมอ
อืม
ครับ เพราะว่าที่ผมบอกพี่หลังว่ามันทำร้ายเราเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะ ผมไม่เคยติดคุกใช่ไหมพี่แล้วพ่อแม่ผมเนี่ยเวลาเจอใครที่เขาติดคุกออกมานะ
อืม
พ่อแม่ผมก็จะเรียกคนพวกนี้ว่าขี้คุก
ขี้คุก
อย่าไปยุ่งกับขี้คุก แต่วันนี้
อืม
ผมเข้าไปติดคุกในคดีที่ผมไม่ได้ทำแล้วผมออกมา
อืม
ผมกลายเป็นขี้คุกโดยที่ผม ไม่ได้ทำอ่ะพี่มันเลยรู้สึกไม่ดีใช่ครับ
อืม อืมอืม อืม
อันนี้เป็นที่มาของ
เป็นมุมเป็นที่มาของฉายาคำว่าขี้คุก
ใช่ครับ
เราไม่ได้ว่าพ่อแม่บอมนะไม่ได้ว่านะคือ
ครับใช่ครับ
มุมมองของคนเราอ่ะ
ผู้ใหญ่มันจะเป็นแบบนี้ครับพี่สังคมใช่ครับพี่
มันแตกต่างกันใช่ไหมฮะเพราะว่าพวกเราทำตัวไม่ดีเข้าไปอยู่ในคุกพวกเราทำจริงอ่ะเราก็สมควรที่จะถูกโดนเรียก
ครับ ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ถูกไหมฮะอันนี้ผมเข้าใจได้แต่ตอนนี้พอคุณพ่อคุณแม่ทำแบบนี้ปุ๊บลูกตัวเองถูกผิดเข้าไป
ใช่ครับ
ออกมามันบอมก็เลยใช้ฉายานี้เลย
ใช่ครับมันแล้วมันก็เป็นชื่อที่ผมเอามาตั้งเป็นชื่อเพจด้วยใช่ครับ
อืม เออเข้าใจความรู้สึก
ครับ พอ เราประกันออกมาเนี่ยเอ้ยเราสู้ชนะออกมาเนี่ยพี่เนี่ย
อืม
สิ่งที่ได้เราได้จากเรือนจำมานะพี่ปีนั้นเราต้องยอมรับว่าเรือนจำเนี่ย ยาเสพติดระบาดโทรศัพท์มือถือระบาดนะปีนู้นนะพี่นะ
งั้นผมขอนิดนึง
ได้ครับ
6 ปีที่เข้าไปอยู่เนี่ย เรือนจำยุคของบอมเนี่ยมีตีรันฟันแทงค้ายาโทรศัพท์ยาทุกอย่างครบ
ครบครับ
ที่คลองเปรมเขารู้กันอยู่
ใช่ครับ ครับครบ
พอเข้าไปเจอสภาวะแบบนั้นเป็นยังไงบ้างบอมเคยมีเรื่องใครไหมเนี่ย
โอ้โหพี่ ผมตัวผมเองไม่ค่อยมีเรื่องกับใครเพราะว่าบ้านฝั่งธนนะพี่นะกับบ้านฝั่งพระนครหรือฝั่งปทุมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ
อืม อ่า อ่า
เคารพกันนะพี่นะเรือนจำที่มันจะที่เราผมอยู่มันถึงกันเรือนจำมีนอะไรพวกนี้คือจะถึงกันหมด
อ่าถึงกันอืม อืม อืม
ใช่ไหมพี่บ้านมีนบ้านอะไรพวกนี้นะจะถึงกันหมดครับแต่ก็มีตีกันบ้างแต่ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ตีกับเขา
ครับ อ่า
เพราะว่าผมคิดว่าผมอะจะอยู่ข้างในยังไงให้ผมอะมีตังค์
อ่า
ใช่ผมคิดแค่นี้
อ้าวถ้าอย่างนั้นน่ะไม่ตีกับใครแล้วทำอะไรให้มีตังค์ในคุก
ครับ ผมค้ายาผม
ค้าในคุกได้เหรอ
ใช่ครับคือปีนั้นน่ะ
เออ
ยาเสพติดระบาดนะพี่นะโทรศัพท์มือถืออะไรเนี่ยผมมีหมดเลยในเรือนจำใช่ครับคือใครถ้าอยู่ในบ้านผมเนี่ยจะรู้เลยว่าผมใช้เงินวันหนึ่งเยอะมาก
อืม อ่าในเรือนจำ อ่า
ใช่ครับเยอะมากวันหนึ่งค่ากินในบ้าน 5,000 มี 5,000 10,000 มี
อ่า
ใช่ครับ แล้วก็ สิ่งที่เราได้นะพี่นะคือเครือข่ายยาเสพติดในเรือนจำ
อ่า
เพราะว่าในเรือนจำเนี่ย เรือนจำที่ผมอยู่เนี่ยมันอัตราโทษสูงใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วก็มันก็จะมีแต่พวกตัวเป้งอ่ะ พวกพ่อขายยาที่มันเป็นตัวใหญ่นะพี่นะ
อ่า ครับ
อยู่ในเรือนจำ
อืม
ไอ้คนพวกนี้มันหาคนซื้อ
อ่า
ถูกไหมพี่เขาเป็นคนขายเขาหาคนซื้อเราแค่มีประสิทธิภาพในการทำค้ายาได้ข้างนอกนะพี่นะ
อืม อืม ครับ
เราก็มีเงินละ
อ่า
ใช่ครับ
นั่นบอกว่าใช้วิธีการค้ายาแบบนี้โอนจ่ายกันอย่างนี้ใช้
โอนจ่ายอย่างนี้ใช่ครับ
เคยโดดเคยเกมไหม
เคยครับเคยเกมโทรศัพท์มือถือ2 ครั้งใช่ครับแล้วก็ทำร้ายร่างกายครั้งหนึ่ง
เออ แล้วทำร้ายร่างกายใครอะในคุก
คือตอนนั้นทะเลาะกับเอเขาเรียกเอหน้าบากครับตอนนี้ยังไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนแล้วก็
อ่า เออเออทะเลาะกันเพราะเหตุผลมันคือ
ทะเลาะกัน เหตุผลเรื่องยานี่แหละพี่ใช่ครับเอายาเสพติดไปแล้วก็ไม่ได้เคลียร์ตังค์ไม่จ่ายตังค์
นี่นะครับท่านผู้ชมโอ้โห ไม่จ่าย ภาษาข้างนอกเรียกบิด
บิดครับพี่บิดเราไปแล้วก็ไม่ได้จ่ายทีนี้เราต้องไปตามนะพี่เนี่ยใช่ครับอันนี้แหละมันเป็นเหตุผลหลักที่มันทำให้เราต่อคดีในเรือนจำต่อครับพี่
เออ อืม เฮ้ยคดีอันนี้ต่อเลยเหรอ คือทะเลาะกันหนักแค่ไหนเนี่ยถึงต่อคดีเนี่ย
คือ แทงกันนะพี่แล้วก็ทำร้ายร่างกายมีบาดแผลอะไรอย่างเงี้ยนะพี่นะ
เออ แต่ไม่ถึงกับเสียชีวิตพิการ
ไม่เสียชีวิตครับใช่ครับ
อ่าโอเค นี่ฮะยาเสพติดและมีเหตุการณ์สะเทือนขวัญในคุกไหมพวกใช้ยาในคุกแล้วมันตีกันฟันแทงแบบโอ้โหจะคนจะได้รู้ว่าในคุกน่ากลัว
คือ
แล้วจะสรรหาเข้าไปอยู่นั่นในคุก
มีครับ มีนะพี่นะ
เออ
มีช่วงนั้น ที่เห็นกับตาเลยนะพี่นะก็คือเอยานาวา
อืม ครับ
ใช่ครับกับ บ้านใต้
ครับ
ใช่ครับที่ทะเลาะกันนะพี่นะก็คือเห็นคาตาเลยคือเดิน3
ครับ
ก้าวนี่หล่นเลย
เขาโดนคือเขาโดนแทง
โดนแทงโดน3 ก้าวนี่หล่นเลย
อือหือ
คือ ปิดรูไหนทะลุอีกรูหนึ่ง
แสดงว่าเขาโดนหลายรู
หลายรูครับพี่หลายรู
จิบปิดรูนี้รูนี้
11รู
โอ้โห
ปิดรูนี้พุ่งรูนี้ปิดรูนี้แล้วก็เดินไป3 ก้าวแล้ว
ล้ม
ก็หล่น ใช่ครับ
แล้วก็เสียชีวิตตรงนั้น
เสียชีวิตเลย
เดี๋ยวนั้นเลยนี่คือเห็นกับตาเลย
ใช่ครับ เห็นกับตาเลย
นี่คือความป่าเถื่อนนะครับ
แดน6 ของเปรมแดน6ใช่ครับคือในเรือนจำนะพี่นะ
ในคุก อืม
มันก็ยังมีอยู่นะพี่นะแต่คือว่าตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเบาลงกว่าเมื่อก่อน
อืม
ใช่ครับด้วยมาตรการอะไรหลายๆอย่างนะพี่
คือความป่าเถื่อนในอดีตอะพอใช้ยาเสพติดแล้วก็ทะเลาะกันเรื่องยาแทงกันตายเลยนะ
ใช่ครับมีครับ
โดนลุมเนี่ย11รู
ใช่ครับ 11 รูใช่ครับ
เดิน 3 ก้าวเสียชีวิตเลยโอ้โหนี่ก็คือบทเรียนที่แบบแสนสาหัสเหมือนกัน
ใช่ครับมันเราได้ไปเห็นมาเราได้ไปรับรู้มานะพี่แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ไปทะเลาะกับใครหรอกเพราะว่า
แต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยพอเราเห็นเนี่ยผมว่าบอมอยู่6 ปีเนี่ยไม่ได้เห็นแค่คนที่ตายคนเดียวหรอก
โอ้ยเยอะครับเห็นเยอะครับ
เห็นเยอะ แล้วมาสะท้อนอะไรให้บอมอ่ะ
มันสะท้อนว่า ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตเนี่ย ประมาท
อืม
ถูกไหมพี่ประมาทเราใช้ชีวิตแบบประมาทคู่คดีผมที่แหกซอยแดน1มาด้วยกันนะพี่นะ
อืม
แล้วก็มาอยู่แดน5ใช่ไหมครับขังซอยแดน5นะ
ครับ
ก็โดนเจ้าหน้าที่
อืม
เสียชีวิตในเรือนจำเหมือนกันคู่คดีใช่ครับตีตายเกเรใช่ครับมันเกเรจริงๆ
เจ้าที่ตีตายเพราะเขาเกเรเราไม่ได้ว่าหรอกเพราะเขาเกเรแล้วถ้าทำตัวดีๆมันก็ไม่โดน
ใช่ครับ
ต้องรับสภาพแบบนี้
ใช่ครับพี่ คือในคุกเนี่ยมันหลายอย่างนะพี่ถูกไหม
อืม
มัน ร้อยพ่อพันแม่นะพี่แล้วเรายิ่งมียาเสพติด ใช้ด้วยในเรือนจำ
อ่า
พ่อแม่ผมเนี่ยคิดว่าลูกติดคุกอะก็คงจะเลิกยาได้ แต่โทษทีปีนั้น
เออ
จากที่ผมไม่เคยรู้จักเฮโรอีนเลยนะพี่นะ ผมติดเฮโรอีนหนักมาก
อืม
ผมกลับมาเจอเฮโรอีนในเรือนจำ
เออ
ใช่ครับฉีดนะพี่นะ
อืม
ใช่ครับเฮโรอีนเนี่ยเป็นยาเสพติดที่ผมเลิกยากที่สุดแล้วแต่ก็เลิกได้นะพี่
อืม เออ
ใช่ครับ
หมายถึงว่าวิถีชีวิตในคุกในยุคสมัยนั้นน่ะมันกลับกลายมีสิ่งเหล่านี้จากไอ้เจ้าที่ที่เห็นแก่เงินบางคนผมพูดตรงเลยเอาเข้าไปเพราะมีเจ้าที่หลายคนมันถือยาให้ผม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เสร็จแล้วมันเจอหน้าผมมันหลบเว้ยผมบอกว่าวันนี้เราไม่ใช่แบบนั้นแล้ว
ครับ ใช่ครับ
อ่าเนี่ยแหละฮะในอดีตเนี่ยคุกมันเลยเกิดความป่าเถื่อนน่ากลัว
ใช่ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยดีขึ้นเพราะว่าเขาดูแลทุกอย่างไม่มีนี่ก็เป็นบทเรียนชีวิต6
ดีขึ้นดีขึ้นเลยใช่ครับ
ปีที่เข้าไปเจอมาทั้งใช้ยาเสพติด
ครับ ใช่ครับ
เจอคนฆ่ากันตาย
ใช่ครับพี่
หลายๆเรื่อง
ใช่ครับ
ขอนี่รู้จักอาร์ตโอรสไหม
รู้จักครับ
เออไปเจอที่ไหนเจอในคลองเปรมเหรอเขาเป็นเหมือนน้องผมนี่แหละเจอที่วัยหนุ่ม
เจอ ใช่ครับ เจอ ของเปรมครับอาร์ตเนี่ยเอาทุกวันนี้ก็ยังเจอกันอยู่นะ
เออเออเจอผมก็เจอในเฟซเนี่ยแต่ไม่ค่อยได้เจอกันจริงๆเออเออ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่คือผมมาเจอตัวจริงเลยเวลาเขาก็มาร้านเพื่อนผมนี่แหละ
อืม
คืออาร์ตเนี่ยตอนนั้นโดนย้ายจากพิเศษทนไป ที่
ของเปรม
คลองเปรมแดน5ใช่ครับ
อ๋อ
แต่อาร์ตเนี่ย เยี่ยมญาติทีเนี่ยเจ้าหน้าที่เดินเนี่ยเป็นสิบสิบคนเลยนะเดินล้อมอาร์ตเนี่ย
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาบอกอาร์ตเกเร
เออ
แต่จริงๆแล้วใช่แต่จริงๆอาร์ตคนดีอาร์ตไม่ค่อยพูดนะอาร์ตนิ่งๆนะใช่ครับ
โจทย์เยอะเปล่า เออ เออเออ หมายถึงว่าเจ้าที่คือมันมีข่าวว่าคืออาร์ตอาจจะมีโจทย์เยอะเขากลัวว่าเดินคนเดียวแล้วมันจะลุมแทงเพราะส่วนใหญ่ในคุกก็ชอบลุม
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจนะพี่ ใช่ครับ
ไม่มีหรอกมันแทงกันตัวตัว
แต่ที่ผมเห็นนะคืออาร์ตเดินคนเดียวอยู่ในวงกลมของเจ้าหน้าที่เลยใช่ครับ
เออ แล้วแบบสนุกคบกันสนิทสนมกันไหมในคุกอ่ะ
สนิทครับสนิทครับ
ถึง
แต่คือในคุกเนี่ยสนิทกันเพราะว่า จะรู้จักกันเผินๆก่อนพี่เพราะว่าเราขังเราต่างขังกันคนละห้องใช่ครับเราต่างขังกันคนละห้องก็ตะโกนคุยกันอะไรอย่างนี้กับพี่หนูอีกคนนึงนะ
อ่า อ๋ออืม อืม อ่าพี่หนูหกซุน
ใช่พี่หนูฮกชุนนี่คือ
พี่หนูเป็นขายาวเคยเขาดูแลผมสารเด็ก
หูเขา
โกหนูเนี่ย
กับผมนี่ คือเขาเป็นคนสอนให้เราเดินที่
อืม
คุกคลองเปรม
อ๋อพี่หนู
พี่หนูใช่ครับเพราะเขาขังห้องเดียวกับผมแล้วผมก็เอาเขาคนเดียวแหละ
เออ อ่ะพี่หนูฟังอยู่ไหมเนี่ยนี่บอมก็พูดถึงอยู่เดี๋ยววันเสาร์เจอกันพี่หนู
ครับ ครับ
<laughs> เออ
<laughs> พี่หนูนี่คือเขาเป็นคนสอนให้ผมอยู่คุกลาดยาวให้เป็นใช่ครับ
อืม
ก็เลยสนิทกันแล้วพอตอนหลังพี่หนูปล่อยออกมาก็
ครับ
มาอยู่กับอาร์ตใช่ไหมพี่ก็ได้เจอกันมากขึ้นเจอพี่หนูมากขึ้นเจออาร์ตมากขึ้น
อ่า อ่า คำว่าบอกว่าอาร์ตอะนิสัยดีอ่ะ
ครับ
ในโลกของคนคุกอ่ะไหนช่วยอธิบายคำว่านิสัยดีของอาร์ตให้ฟังหน่อย
ครับ อาร์ตจิโกนะพี่พูดน้อยไม่ค่อยพูดถูกไหมพี่แต่ถ้าพูด
อืม อืม
คือวันนั้นนะคืออาร์ตเอา
อืม
สำหรับผมนะอาร์ตจิโกมากพออาร์ตนักเลงมากพอสำหรับ
ครับ อืม ไม่ซาเวียคนอื่น
ไม่ซาเวียใช่ครับไม่ซาเวียใช่ครับ
ดูแลทุกคน แต่ถ้าบทมีเรื่องไป
อาร์ต ใช่ครับอาร์ตมีความเป็นผู้นำสูงใช่ครับอาร์ตจะนิ่งๆเฉยๆไม่ค่อยสุงสิงอะไรกับใครนะพี่นะ
อ๋อ อืมอืม อ๋อ
บางคนสนิทกันเขาก็ถ้าสนิทกันจริงๆอ่ะเขาถึงจะเล่นด้วยถึงจะยิ้มเนี่ยพี่นะแต่ถ้าใครมองเขาผ่านๆเนี่ยอาจจะ
อ่าอ่า
มองว่าเขาหยิ่งหรืออะไรนะจริงๆไม่ใช่พี่เขาเป็นคนแบบนี้
อ่า เขาเป็นคนแบบนี้คือไม่สนิทด้วยจะไปเล่นกับทุกคนก็ใช่เรื่องใช่ไหมในคุกอะโลกในคุก
ใช่เขาเป็นคนแบบนี้ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเคยเห็นเขาบู๊ไหมอะ
เคยบ่อยครั้งอยู่ครับ
ในคอมเพนด้วยนะ
ใช่ครับ
โอ้นี่เป็นคนสารเด็กทั้งวัยหนุ่มเนี่ยก็ทุกที่เหมือนกันนะ
ใช่ โอ้โหก็ทุกที่ครับอาร์ต
เออ
แรงนะตัวแรงนะ
ตัวแรงตัวแรงแล้วคอมเพนเขามีแผลอะไรที่เขาไปบู๊เคยเห็นอะ
ตัวดาวดัง ไม่ ผมไม่แน่ใจนะพี่นะตอนนั้นนะผมไม่เคยเห็นอาร์ตบูนะพี่นะแต่คือได้ยินอาร์ตอะทะเลาะกันใช่ครับ
อ่าอ่า อ่า อืมโอเคนี่ก็เป็นคือแบบเจอกันมา
ใช่ครับ เพราะ ขังอย่างเดียวบอมขังอย่างเดียว
ครับ
ครับเกมความผิดก็ไปขัง
ก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันข้างนอกข้างนอกก็เจอกันข้างนอกเจอกันผมว่าข้างนอกในมิตรภาพสำคัญที่สุดนะ
เป็นเพื่อนกัน ข้างนอกก็เจอกัน ใช่ครับพี่ตรงไหนก็ได้นะพี่นะขอแค่เรา
อันนี้ก็เป็นบทเรียนชีวิต อืม
มีความเป็นเพื่อนกันนะพี่ทุกวันนี้เมื่อก่อนในเรือนจำนะพี่เห็นไหมจะเห็นว่าบ้านใหญ่เนี่ยจ้องจะตีกันนะ
ครับ อืม
แต่ทุกวันนี้นะพี่นะ
<laughs> มันดีหมดแล้ว
มันดีกันหมดเลยแล้วมันก็ไปช่วยเหลือกันด้วยนะผมว่าดีกว่า
เออเออ ใช่ใช่มันต้อง
การที่
มันต้องเป็นแบบนี้คือมิตรภาพอะสิ่งสำคัญที่สุดในโลกในคุกคือโลกในคุกข้างนอกเนี่ยมันต้องเพื่อนกันหมด
ใช่ครับ ครับ ครับ
อย่ามาเห็นแก่ผลประโยชน์แล้วทะเลาะกันผมว่ามันไม่ได้อ่า
ไม่ใช่ครับพี่